ใครเคยขอแบบนี้ให้หยุด ไหว้พระอย่าขอสิบข้อต่อไปนี้เด็ดขาด ผู้มีปัญญาย่อมรู้ได้ ท่านผู้ฟังคะ ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธ คงต้องเคยไปไหว้พระสวดมนต์ขอพรอย่างแน่นอนค่ะ แต่เรารู้หรือไม่ว่าในการขอพรพระนั้น ก็จะมีสิ่งที่ห้ามขอจากพระ เพราะสิ่งเหล่านี้ไม่สามารถเกิดขึ้นได้จริงเพราะเป็นสัจธรรมของชีวิตนั่นเองค่ะ ส่วนจะห้ามขออะไรบ้าง คลิปนี้บัวบูชาชาแนล ขอน้อมนำมาบอกเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันค่ะ ก่อนอื่นขอน้อมกราบองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า คุณบิดรมารดา ครูบาอาจารย์ ธรรมะสวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน บัวบูชาชาแนลขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ เชื่อว่าชาวพุทธหลายๆคนนิยมการเดินทางไปไหว้พระยังสถานที่ต่างๆ ที่มีชื่อเสียงเป็นประจำอยู่แล้ว และแน่นอนค่ะ การไปไหว้พระก็ต้องมาควบคู่กับการขอพร แต่จะดีกว่าไหม หากเราขอพรในสิ่งที่เป็นไปได้แล้วสิ่งที่เป็นไปไม่ได้นั้นมีอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ สิบข้อห้ามขอพรจากพระ หนึ่ง ไม่ขอให้ถูกหวยรวยแชร์ หากขอแล้วพระท่านให้ โลกนี้คงมีแต่คนร่ำรวย หากจะขอจงขอให้ตัวเองเป็นผู้มีสติปัญญาในการแยกแยะถูกผิดชั่วดี มีสติปัญญาในการหาเลี้ยงชีพ ขอให้ผู้คนมีความเมตตาต่อตัวเอง และสรรพชีวิตทั้งหลาย อย่าได้มาเบียดเบียนตัวเราเลย เช่นนี้จะดีกว่าค่ะ สอง ไม่ขอชื่อเสียงลาภยศ พระพุทธพระโพธิสัตว์ล้วนละทิ้งชื่อเสียงลาภยศ ในเมื่อพระองค์เองยังไม่ทรงปรารถนา แล้วจะประทานสิ่งเหล่านี้ให้เราได้อย่างไร คนที่ขอแล้วได้นั้นเป็นเพราะบุญเก่าและบุญใหม่ที่เขาสร้างสมเท่านั้น สาม ไม่ขอให้ปราศจากโรคภัย เพราะไม่มีทางเป็นไปได้ กายสังขารประกอบด้วยธาตุสี่ ดินน้ำลมไฟ อีกทั้งหนี้บาปเวรกรรม จะให้ไร้โรคภัยไข้เจ็บนั้นเป็นไปไม่ได้ หากอาบน้ำมนต์และสะเดาะเคราะห์ ช่วยให้หายจากโรคภัยโรงพยาบาลคงไม่สำคัญอีกต่อไป สี่ ไม่ขอให้การงานราบรื่น เป็นไปไม่ได้ เพราะเราทำงานเกี่ยวข้องกับคนจำนวนมาก ความคิดของคนเรานั้นไม่เหมือนกัน มากคนก็มากความ เราคิดอย่างคนอื่นคิดอย่าง หากเป็นผู้ปฏิบัติธรรมยิ่งจะต้องเข้าใจว่า ไม่เจอปัญหา ปัญญาจึงไม่บังเกิด ห้า ไม่ขอให้ใจสงบ หากอยากให้ใจสงบต้องรู้จักปล่อยวางด้วยตัวเอง ใจอยู่กับเรา จะขอพระให้สงบได้อย่างไร หก ไม่ขอให้ตัวเองได้ผลประโยชน์เพียงฝ่ายเดียว คนเราเกิดมาตามบุญธรรมกรรมแต่ง วิบากกรรมบัญญัติเบื้องบนทรงยุติธรรม ขอเพียงลงแรงลงใจทำ ผลจะเป็นอย่างไรนั้นก็จงน้อมรับยอมรับค่ะ เจ็ด ไม่ขอให้ไร้มารผจญ คำกล่าวที่ว่า มารไม่มีบารมีไม่เกิด เจอมารผจญครั้งหนึ่ง ก็เป็นสร้างบารมีครั้งหนึ่ง ผู้บำเพ็ญปฏิบัติ หากปราศจากมารทดสอบแล้ว จะสำเร็จพุทธะได้อย่างไร แปด ไม่ขอให้ทุกสิ่งสมหวังดังใจ คนบำเพ็ญ หากทำการใดก็ราบรื่นสมหวังดังใจ จะกลายเป็นอุปสรรคของการบำเพ็ญ สมหวังหรือผิดหวัง ทุกสิ่งอย่างมีเหตุต้นผลตามค่ะ เก้า ไม่ขอให้ใครทดแทนคุณ ทำบุญแล้วหวังผล เป็นหนทางแห่งมิจฉา ทำบุญทำทานเพื่อทำนุบำรุงศาสนา เพื่อขจัดความตระหนี่ในจิตใจให้หมดไป เพื่อลบล้างหนี้บาปเวรกรรมเท่านั้นค่ะ สิบ ไม่ขอให้เจอแต่ความยุติธรรม พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า กัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกทั้งหลายต้องเป็นไปตามกรรม ถูกคนอื่นเอาเปรียบ ถูกคนอื่นใส่ร้าย ถูกคนอื่นรังแก นั่นก็เป็นเพราะว่าวิบากกรรมที่เราทำกับเขาเอาไว้ในอดีตชาติ ชาตินี้จึงต้องชดใช้คืนให้เขา เจอความอยุติธรรมครั้งหนึ่ง ก็ชำระกันไปครั้งหนึ่ง เมื่อเผชิญกับความอยุติธรรม อย่าได้ปรักปรำกล่าวโทษ หรือแช่งชักหักกระดูกฝ่ายตรงข้าม มิเช่นนั้น ก็จะผูกกันต่อไป ให้อโหสิกรรมต่อกัน กรรมส่วนนี้ย่อมคลายลงได้เองค่ะ การอธิษฐานว่าขอให้รวย ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้ได้เลื่อนตำแหน่ง เป็นคำอธิษฐานที่คนเรามักจะกล่าวติดปาก แต่ที่จริงแล้วมีคำอธิษฐานที่ง่าย สั้น ครบวงจร และเป็นประโยชน์ครบถ้วนกว่ามาก หลวงปู่ดู่พรหมปัญโยเคยสอนเรื่องนี้ไว้ว่า เวลาทำบุญให้อธิษฐานสั้นๆไปเลยว่า ขอให้พบแต่ความดีไม่มีความทุกข์ นิพพานะปัจจโยโหตุ เพราะคำว่าความดีนั้นรวมครบหมด ส่วนความทุกข์นั้นก็หมายถึงตัดสิ่งไม่ดีออกหมดทุกอย่าง ที่สำคัญการพบแต่ความดีนั้นสำคัญมาก ดังนั้นเวลาทำบุญครั้งใด อธิษฐานง่ายๆก็ได้เช่นกันว่า ขอให้พบแต่ความดีไม่มีความทุกข์ นิพพานะปัจจโยโหตุ คำว่านิพพานะปัจจโยโหตุ ที่โบราณอาจารย์ท่านให้อธิษฐานแบบนี้ก็แปลว่า จงเป็นพลวะปัจจัย แก่การเข้าถึงนิพพาน เพราะชีวิตในสังสารวัฏอันยาวไกลนี้ มันแสนอันตรายด้วยอวิชชาที่ครอบงำสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทำให้ชีวิตหลงผิดไปทำผิดพลาด จึงต้องมีคำอธิษฐานนี้กำกับไว้เสมอ เพื่อที่จะทำให้เราพ้นทุกข์อย่างแท้จริง แต่หากเราอธิษฐานไปแล้ว ได้ก็ดี ไม่ได้ก็ดี ให้เรารู้จักปล่อยวาง แล้วเราจะพบกับความสุขที่แท้จริงค่ะ ท้ายนี้ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คุณครูบาอาจารย์ และขอขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆมาเผยแผ่เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขออนุโมทนาบุญท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกคนทุกท่านเทอญ สาธุ